ก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กันในปุนปุน Channel กันอีกแล้วนะครับผมก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วใครสงสัยอะไรนะครับอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่กด
Okay.
Subscribe ก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับก็คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอที่สั้นมากเลยนะครับก็คือผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนชื่อตัวเองใน application Zoom หรือโปรแกรม Zoom นะครับซึ่งแอปนี้เนี่ยเป็นแอปในการประชุมทางไกลนะครับซึ่งตอนนี้ก็ใช้ในการเรียนออนไลน์อยู่เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวเราก็กดเข้าไปดูกันเลยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ได้ใช้เป็นเอ่อโทรศัพท์ Android นะครับถ้าใครใช้เป็น iOS ก็ไม่แน่ใจว่าจะทำได้เหมือนกันหรือเปล่านะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะเปิด application Zoom เข้ามาเลยนะครับหลังจากนั้นก็จะเจอหน้านี้เลยนะครับผมแล้วก็ให้เรานะครับกดไปตรงตัว Setting นะครับตรงนี้นะครับมุมล่างขวามือนะครับหลังจากนั้นก็จะขึ้นรูปของเราขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะครับนี่นี่นะครับเสร็จแล้วกดเข้าไปเลยครับที่ชื่อและโปรไฟล์ของเรากดเข้าไปเลยอ่าหลังจากกดเข้ามาแล้วนะครับก็จะมาดูที่บรรทัดที่สามนะคะนั่นก็คือ display name นะครับแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับที่บรรทัดที่สาม display name นี่นะครับก็จะเห็นชื่อกับนามสกุลของเรานะครับโดยเราสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับหลังจากนั้นเราก็กดโอเคนะครับโดยผมจะเปลี่ยนเป็น Pawarit แววแสนรัตน์นะครับผมจะใช้นามสกุลเป็นชื่อกับเลขที่นะครับผมอ่าอ่านะครับหลังจากนั้นก็ให้เปลี่ยนตรงนามสกุลด้วยนะครับถ้าใครไม่ได้อยู่ปหรืออะไรนะครับก็ใช้นามสกุลปกตินะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็กดเข้าไปที่ตรงคำว่าโอเคได้เลยนะครับก็รอเขาดำเนินการแป๊บหนึ่งนะครับนี่นะครับขึ้นมาแล้วนะครับ Pawarit แววแสนรัตน์ป หกทับห้า เลขที่แปดนะครับก็นี่นะครับพอออกมานะเข้าไปดูใหม่สินี่นะครับคลิกเข้าไปดูที่ชื่อเรา นี่นะครับนี่ เห็นไหม ก็คือเปลี่ยนให้แล้วนะครับผมก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีคลิปใหม่มาเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งคลิปนั้นจะยาวมากนะครับ ใครที่สนใจเกี่ยวกับการเลี้ยงนกแก้วนะครับ โดยเฉพาะ sun conure นะครับ ก็ดีสำหรับท่านเลยทีเดียวนะครับ ก็เข้าไปดูกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ